สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องที่น่ารัก หักแพงสุภูทุกคนครับผม สำหรับคลิปนี้ว่าเพียงกับพาพี่พาน้องมาทำความสะอาด เผาขยงขยะ ทำความสะอาดบริเวณ หลังบ้านของเราพี่น้องเอ้ยปวด เสียงขวดเนาะพี่น้องเนาะ ไม่นี่ประเทศฟื้น วันนี้สาวมนว่าโอ้ยให้เผาใส่กันโหลดมาสั่น เอาเผากับเผามันเนาะพี่น้อง เอาเฮ็ดยังอีกครับวันนี้ครับ
ล้างถ้วย สามเดือนล้างเทื่อหนึ่งจ้า
<laughs> ประหยัดแฟบบ่กองไว้หลายจังล่างเทียเดียว
ประหยัด ช่วงนี้ต้องประหยัดเพราะค่าใช้จ่ายเยอะ
<laughs> เออ
มีคนถามอยู่อีกคก จักเดือนมึงล้างเทื่อหนึ่งสามเดือนจ้า
<laughs>
คกล้างสามเดือนล้างเทื่อหนึ่ง
อืม
เอาจนมันเหม็นเน่า
พี่น้องเขาก็ถามหยอกได้ว่า คือใส่จานเดียวกันกับแดงน้อย
เอ้า ของแดงน้อยกับแดงน้อยเด้ มันมีหลายใบสีเขียวกับสีชมพูนะเขาก็แยกไว้ให้แดงน้อยต่างหาก
อืมเอาให้พี่น้องเบิ่งแน่หนาวนั่นหลักฐานหลายใบเลย
อืม หลายใบเลยของแดงน้อยกับแดงน้อย
อืม
เขาข่อยยังพันละซื้อถ้วยนะให้เพิ่น
เห็นพี่น้องมันถามกันหลายคนหรอกว่า คือกินถ้วยกับคนอันเดียวกันนั่นดอก
ก็แล้วแต่ผู้ถือได้หรอเขาบางคนตะกี้สมัยตะกี้เขาก็กินนั่นเดียวกันกับหมาตอนสมัยน้อยๆเออหมาก็คือลูก
หมาเฮาก็ฮักคือลูกเนาะ เฮาบ่ได้รังเกียจมัน
สิรังเกียจมันพี่ซัก
ถึงมาถึงมันกินแล้วเฮามาล้างแฟบล้างหยังความสะอาดมันก็สิเป็นหยัง คันสิเว้าตามว่าคนมันนอกเข้านะ
เป็นยัง อ่าวันนอกเขาก็มีแต่แบบนั้นแหละ
อืม
อืม
บ่ได้ขี้เดียดมันเด้ บ่เพียรฮักซ้ำลูกได้แดงน้อยคันสิเว้าอีหลีก็ได้
อืม กินยังก็กินน้ำกัน
อืม
บ่ค่อยว่าสิกินแต่เจ้าของนะ
อืมแต่กี้เลี้ยงหมาข้อยก็ถ้วยเดียวกันกับข้อยนี่แหละ ถ้าข้อยเป็นเด็กน้อยก็ได้
ก็เลยค่อยแยกอยู่
อืม แต่ว่าอันนี้เขาก็แยกอยู่ แต่เว้าพื้นเท้าเป็นเด็กน้อยเออ
มันมีหลายใบ ถ้วยพลาสติกนะ ตั้งบ่วงก่อนพี่น้อง
แม่สาวนี่ก็ไข่เอาเด้พี่น้องนี่แม่เฒ่านี่ก็ได้ไข่อีกแล้ว หาแดงองตรงเลย ล้างถ้วยล้างชามพี่น้องคุยกัน
บุญบ้านเฮายังบ่แล้วบ่
โอ้ยพระเจ้ามวนแต่ต่างว่าล้างถ้วยไปน้ำกับว่าให้พี่น้องฟังน้ำเนาะพี่น้อง อ่าเห็นพี่น้องถามหลายกันเนาะบ่ให้พี่น้องฟังมันก็สิถาม บ่ให้พี่น้องฟังให้เพิ่นเข้าใจ
จริงๆแล้วเขาก็บักแดงหน่อยไม่ได้ถือหยังใดพี่น้องเอ้ย
อืม
แต่แล้วแต่ผู้เพิ่นถือเนาะอันนี้เฮาก็บ่ว่ากัน
แม่น อันนี้บ่ได้เฝ้าภาพรวม
สำหรับครอบครัวข่อยเออ
เว้าแต่อยู่บ่อกุ้งบ่เวทก็เคยถ้วยเจ้าของนี่แหละก็เคยพี่น้อง แต่เฮาก็ล้างทำความสะอาด ก่อนเฮาสิกินเนาะก่อนคนสิกินก็ได้
ไปแยกอยู่
แม่นแต่ว่าอันนี้เฮาก็แยก พี่น้องมันเห็นแล้วตอนท้ายคลิปเนาะ
ก็ตอนที่ว่าเฮากินแล้วแม่นบ่ เฮากินแล้วเฮาก็กินตัวถ้วยของเฮาแล้วแล้วเฮาให้หมาอันใดเฮาให้หมาเฮาก็เซาเอามาใส่แม่นบ่ล่ะ
อืมแม่น
เออคือเมื่อคืนนี่ข่อยก็กินถ้วยของข่อยกินนั่นแหละเอาให้เด็กน้อย เออก็คือฮักกะเฮ็ดแล้วข่อยก็บอกอะไรคันเอามากินกับหมาอันนี้เด้อพี่น้องเว้าให้ฟัง เนาะค่ะเนาะ อันที่ว่าเอาให้แดงน้อยของเมื่อคืนที่กินแล้วเสร็จแล้วเอาให้แดงน้อยแล้วเราก็ไม่ได้เอามากินแล้วเราก็เอามาล้างเก็บไว้เหมือนเดิม เออ
อืม
คือข่อยก็บ่ได้เอามาใส่แล้วคือข่อยยังคันละกินกับหมาบอกง่ายๆซะแต่บางคนอาจจะคิดว่าเอาถ้วยคนกินแล้วคือเอาให้หมาแล้วเอาไปล้างแล้วไปใส่คือเก่าบ่อาจจะคิดแบบนั้นเพราะว่ามุมมองพอถ่ายทอดมันเป็นแนวนั้นก็มันบ่แปลกที่ว่า
อืม
เอฟ ซี สิคิดแบบนั้น
เออเพิ่นบ่รู้จักเนาะ
แม่นบ่ล่ะ เออแต่ว่า
มันมันคลิปบ่ได้เบิ่งจบยาวๆเนาะ
แม่น แต่ว่าคือข่อยนี่ให้แดงน้อยแล้วคือข่อยบ่เอามาใส่แล้ว
อืม
สองใบนั่นนั่น อืมเพราะว่าถ้วยข่อยก็บ่อึดตรงเห็นบ่เต็มตะกร้าคุณอยู่พุ่นอีก ไปแยกออกพี่น้องเอ้ย ข่อยก็ค้นอยู่คิดได้อยู่เด้อ
เอาแม่สากเจ้ากิ้งไปพุ่นแม่
หืม
สากแม่กิ้งไปพุ่น
ล่างถ้วยฉันว่า เสื้อผ้าเปียก ข่อยก็ได้ ง่ายๆหรอกเขาอยู่กันแค่นี้พี่น้อง
อันขาวๆนี่แฟบโอ้อันแนวล้างถ้วยน้ำยาล้างถ้วยเพิ่นเด้อพี่น้องนี่
บ่ได้พิธีพิธันหรอก
แม
เราอยู่กัน่แค่นี้
น
ครอบครัวเรามันไม่ได้ใหญ่โต อืมแดงน้อยก็เหมือนลูกพี่น้องเอ้ย
แม่นเฮาก็ฮักเขาส่ำลูก
ถ้าบ่มีไส้อันนี้ก็สิเก็บของแดงน้อยมาใส่คือเก่าเลยพี่น้อง
ก็คิดเบิ่งหน้ารถข้อยข้อยก็ยังจับยัดขึ้นมาเลยนะ
ใช่เหม็นอยากตายขอยังเอามานั่งนำ
อืม
เหม็นจนสิเป็นลมตายพู้นแหละ
เออมันมีกลิ่นเด้ว่าเขาเป็นหมาบ้านๆแดงน้อยนะ
เออ มันไม่ได้อาบน้ำตะเขือเนาะ
อืมบ่ได้อาบน้ำกลิ่นของหมาน่ะ
อีกอย่างตอนตอนอามาน่ะมันป่วยพร้อมได้น่ะ แดงน้อยนะเดี๋ยวนี้แล้วมันเศร้าแล้ว
อืม
มันร่างกายแข็งแรงแล้วตัวมันก็หอม
อืม
บ่ได้มีกลิ่นแล้ว
ว่ายังไงมาอยู่กับเฮานี่เขามีความสุขขึ้นคือกันเด้ เขารู้ว่าเจ้าของเขาเนาะพี่น้อง
ต้มขนมเขาก็ซื้อให้กิน
อืม ตอนไปอยู่นำเจ้าของใหม่เพิ่นมันก็อยู่ดีสำบายคือกันล่ะแต่ว่ามันหมาหลายตัว
อยู่สบายเราก็แพง
เราก็แพงมันคือกันแต่ว่ามัน
เราก็รักษามันเราอย่างว่าเจ๊เอามันไปรักษาอยู่เราอะ
แม่น อืม
พาไปหาหมอเราอะมันเจ็บตาเราอะ
แม่นแต่
ที่ว่ามันป่วยนะ
แต่ว่าอยู่เรือนเจ้เลาโอ้ยหมาสี่ห้าตัวเนาะเราเห็นเนาะ
เขาคนมีเงิน
เออคนคนมีเงินเพิ่นเลี้ยงหลายตัว เป็นบ่าวพุ่นล่ะพี่น้องซุมนี้ก็ได้
อ้างแบบนี้
อืมง่ายๆนี่แหละ บ้านนอกเฮาเนาะพี่น้อง นี่ก็เผาขยะพี่น้อง เวลาเฮาไปหน้ามาหลังเฮาไปไสเฮาก็มันก็บ่ปลิวพี่น้องเอ้ย อืมทำความสะอาดไว้ เผาขยงขยะ เรียบร้อยแล้วล่ะบ่แม่ ลูกสาวข่อยใหญ่ขึ้นมาหมดแล้วพี่น้องมึงนะ ใหญ่ไว้พี่น้องน้อยใหญ่มากก็ได้ต้มกิน ว่าได้ซื้ออะไรใหญ่ขึ้นมานี่ เลี้ยงแต่ละตัวนี่เต็มเลย อันว่าซื้อข้าวเปียกใส่ถุงมาไว้ให้กับพากันไปเจาะ เจาะขาดอะกินเองเลยบ่ได้เกลี่ยย้อน <laughs> แม่บ่ได้เกลี่ยเลยแล้วข้าวเปียกไหลลงมันกินเองบ่ได้เกลี่ยมันเงียงแต่ละตัวมา เต็มเงียงพี่น้องเลย น้องเบิ่งอัน ผักบ้วงขนหรือว่า ภาษาภาคกลางก็ ตำลึงทองบ่นี่ อันนี้เนาะตำลึงทองบ่พี่น้องขึ้นพี่น้องเลย ของมักสาวมุ่นนี่กันเลยนี่แต่อยู่บ่อกุ้งตะกี้บ่เพชรทายดูดูเนาะครับผู้ใดเป็น เอฟ ซี เก่าเนาะพอเพชรไปเก็บกับน้องมุ่นกับแม่หมอนในตอนแม่หมอนไปอยู่นำอยู่บ่อกุ้งหลายผักอันนี้พี่น้องเลย ตำลึงทองเนาะ นะ ได้เก็บกินลวกกินได้ยอดมันขึ้นนะขึ้นเองเขาอยู่ข้างขี้หัวเลย เห็นปะ อืม อันนี้ใบกะเพราข่อยพี่น้องเบิ้งแง่งที่มันบ่ได้ตายเด้หดคู่มือยามมาแรงนะ อืมเบิ้งที่คือว่ามันตายบ่ได้ตายเลยสังเกตใบมันขึ้นใหม่เลยเห็นปะ อืมได้กินน้ำมันย้อนแต่ว่าหนาแรงมากมันก็ ยังเหี่ยวเหี่ยวแง่งแน่แต่สังเกตดีๆมันไม่ตายนะครับนี่เห็นไหม อ่าเอียงก็ล่ะอีตู้ไทย อืมนี่ละเป็นเป็นโซนผักเลย อีตู้ไทยครับตำลึงทองน้องเนาะ จากที่ น้องมุกไข่มาสามสี่ตัว ขนาดต้มกินไปสองสามตัวเด้นี่ มองพี่น้องพ่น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  อันมีเชือกไก่ตีคือว่าเพชรวายเห็นบ่ให้น้อยตีกันเพิ่นนะ อันนี้ร้ายแล้วพี่น้องเลยฟักอีกสองแม่ได้ตอนนี้นะ ตอนนี้แม่ดำกับแม่เท่าน้ำฟัก แม่ดำกับแม่เท่าน้ำฟักพี่น้อง อันนี้ทางอันนี้เอาออกมาให้น้องมาหน้าเล่นพี่น้องเลย น้องมาหน้าเพิ่นนั่นมาเล่นน้ำ อืมก็เลยเอาออกมาให้เพิ่นเล่นน้ำเล่นพอยังบ่อยเพิ่นกวนแม่แม่เพิ่นล่าง แม่เพิ่นล่างถ้วยเบากับ เอฟ ซี แล้วพ่อก็ถ่ายคลิปให้ พอมีคนเอาให้อันนี้ก็ต้นกระโดนเลยพี่น้องก็เลยเก็บไว้ อันต้นกระโดนยอดกระโดนมาได้กินครับลาบครับยังก็มาเด็ดเอาได้ยอดกระโดน
ล้างถ้วยแล้วก็ขึ้นมานั่งพี่น้อง คนน้อยก็ได้นอนหัวเหม่งเนี่ย เอฟ ซี กา ขาอะไรลูก โอ้คันเหรอคะแม่เกาให้ คันแขนพี่น้อง
อืม
ให้แม่เกาให้มา
ยุงกัดพี่น้องที่บ่มียุง
เอฟ ซี กาบาข่อยกับบ่าวเพชรไปสองคนกับเอาลูกไปนำลูกก็อยู่ไสกับบ่ฮู้ ลูกไปโรงเรียนจ้าก็เลยบ่ได้เอาไปนำ ไปส่งลูกแล้วก็เลยพากันเลยกันเลยว่าเออเลยแปนเบิ่งอันนี้จะหน่อยกันนะ
เอาคนเฮ็ดยูทูบ
เห็นเขาเจ้าเฟซลงโพสต์ลงเฟซบุ๊ก
อืมเขาก็ไปถ่ายพี่น้องเบิ่ง
เขาคือจังหวะอันเปิดให้คนท่องเที่ยวแล้วก็เลยเลยไปเบิ่งซื่อๆบ่คิดบ่ฝันว่า สิได้เล่นสิได้ไปเล่นน้ำเลยพี่น้องมันก็บ่ได้เล่นดอกไปนั่ง ชมบรรยากาศไปซื้อไปกะบอกตรงเลยกะบ่มีลูกไปนำกับสถานที่แบบนั้นเนาะก็อยากให้ลูกไปเล่นน้ำนะพี่น้องค่ะเอออยากให้ลูกไปเล่นน้ำก็เลยเออมาเบิ่งซะก่อนมื้อนี้เซิร์ฟเซิร์ฟก่อนบอกเผ็ดว่าก็เลยว่าเออ
อืมจะกินข้าว
กระเทินมาแล้วก็พากันนั่งกินข้าวซะพี่น้องก็เลยพากันไปนั่งกินจริงๆแล้วก็บ่ได้ตั้งใจสิอยากไปเที่ยวอิหยังมากมายดอกแต่ว่าก็เลยเว้ากันถาเดียวกันเราจะเอามาหน้ามานำว่ะเอาถาแม่ถาน้องมาจะพากันไปเล่นจบเจือพี่น้องค่ะ อืมสาเหตุนะบ่แม่นว่าสิ่งแต่เจ้าของผัวเมียไปบางคน เอฟ ซี กาว่าข่อยนี่ลูกก็จักอยู่ใสโอ้ยเพิ่นได้สิไปถิ่มลูกถิ่มเต้าเนาะพี่น้องเนาะอืมน้ำมานาน้ำมานาเนาะอืมนอนเด้อลูกเด้อนอนเด้อเบิดมื้อเดี๋ยวนี้เพิ่นจะเปลี่ยนเวลาแล้วพี่น้อง
อืมเพิ่นว่า
อืม
ความหมายเพิ่นว่ามันมากินบัดลูกว่าบ่ได้มากินนำหรอกนะความหมาย
โอ้ยบ่ต้องห่วงดอกเรื่องกินนะ
เข้าไปมีอัน
ลูกข่อยบ่ออนซอนเรื่องกิน ขอเพียงจะมีนมมาน่าออนซอนแต่นมเท่านั้นในโลกใบนี้ <laughs> ขาดมาน่าขาดนมบ่ได้แต่ขาดข้าวได้สบายเลยพี่น้องค่ะอืมสำหรับคลิปนี้ก็สิได้ลาไปก่อนเนาะพี่น้องเนาะพักผ่อนก่อนเพราะว่าสิลงไปซักผ้าต่ออีกเฮ็ดมันแล้วพี่น้องค่ะซักผ้าซักมื้อนี้มื้ออื่นพุ่นแหละมันจังสิแล้วซักอีกครั้งหนึ่งพอเพราะว่าสิได้เฮ็ดกับข้าวกับน้ำเด้อพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็บ๊ายบายค่ะ
ครับพี่น้องครับ
อืม
<laughs>